โพสต์นี้ถึงลูกสาว กานต์วิภากรร่ายยาวความในใจถึงกวาง วอนลูกให้อภัย พร้อมเล่าความจริงให้ลูกฟัง หัวอกคนเป็นแม่ก็ยังรอให้ลูกสาวลูกชายกลับมาบ้าน เพื่อเป็นครอบครัวที่เคยอบอุ่นเหมือนเมื่อก่อน ซึ่งล่าสุดกานต์วิภากรโพสต์ข้อความร่ายยาวถึงกวางลูกสาวสุดที่รัก พร้อมภาพที่เคยไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกัน โดยระบุข้อความว่ามีเด็กคนหนึ่งเขาชอบญี่ปุ่นมาก แต่แม่บอกตรงๆนะ แม่ไม่ชอบเลย แต่แม่ได้ไปทุกปีเลย พาเด็กเดียไป ไปทีเป็นสิบคน เพื่อ entertain กวางน้อย ทริปญี่ปุ่นของแม่ต้อง perfect ที่สุด ไปทีจ่ายเป็นล้าน ไม่เหมือนชาวบ้านเขา เพราะแม่อยากให้กวางมีความสุขที่สุด ไปในที่ที่ชาวบ้านเขาไม่เคยไป ไม่ใช่แค่สักแต่ไปงั้น พาไปหลายคน กวางจะได้สนุก แม่ว่าถ้ามีแต่แม่กวางคงเบื่อแน่ๆ แล้วลูกก็ได้สนุกทุกทริปจริงไหม คนอย่างแม่ทุกอย่างต้อง วี ไอ พี เท่านั้น นี่ก็คือแคมป์กลางป่าที่เด็กน้อยแคมปิ้งมัชเมลโล่และบาร์บีคิวผิงไฟกันทั้งคืนและที่บ้านหลังนี้แม่ได้นอนใกล้กวางที่สุดเลย แม่มีความสุขมากรู้ไหมคะ กวางมีความสุข ยิ้มหัวเราะทั้งวัน สนุกตลอดทริปและทุกทริปที่แม่จัดให้ เพราะกวางเล่นไปญี่ปุ่นทุกปีจริงๆ แม่เห็นไม้เท้า แม่ร้องไห้ กวางทำไมทิ้งแม่ ทั้งๆที่กวางรู้ว่าแม่กำลังแย่ กวางรู้ไหมว่าไม่เคยมีใครรู้ว่าแม่ซึมเศร้า คืนก่อนหน้านั้นแม่เอาตุ๊กตาไปฝากกวางที่ห้อง กวางยิ้มดีใจ แล้วแม่ก็เดินออกมาแถวหน้าประตูห้อง หันไปมองกวาง ร้องไห้น้ำตาไหล กวางถามแม่ว่าแม่เป็นอะไร แม่ก็บอกว่าแม่เป็นโรคซึมเศร้า แล้วกวางก็พูดกับแม่แบบห่วงใยมาก วันนั้นเป็นวันที่แม่ยอมรับ และบอกกวางคนเดียวคนแรกเลยว่าแม่ซึมเศร้า แล้วแม่ก็บอกกวางว่าแม่ไม่อยากกินยา เพราะแม่ต้องเอาชนะมันให้ได้แม่จะไม่มีวันยอมกินยาตลอดชีวิตแน่นอน แล้วแม่ก็เดินลงมา กวางก็ยังไม่ยอม กวางไลน์คุยกับแม่ด้วยความห่วงใย รู้ไหมว่าแม่ดีใจมาก และอบอุ่นใจที่มีคนเข้าใจแม่และรับรู้ ไม่รำคาญแม่ แม่เลยยึดกวางเป็นหลักของแม่ แม่ไม่โดดเดี่ยวอีกแล้ว แล้วคืนนั้นที่เกิดเรื่อง แม่ขอโทษนะคะ แม่จะเล่าความจริงให้ฟังนะ คืนนั้นแม่ซึมเศร้า ร้องไห้อีกแล้ว แต่แม่ไม่ให้ใครรู้ แม่เลยรีบไปหากวางที่ห้องนอน เปิดประตูไป ไม่มีกวาง แม่รู้สึกแย่มาก เพราะแม่คิดว่ากวางจะต้องพูดอธิบายเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ และเข้าใจแม่ แม่ยังมีกวาง กวางอาบน้ำ แม่ก็ยิ่งเครียด ตะโกนเรียกกวาง อาบเสร็จยัง แม่ก็นั่งรอกวางอยู่ปลายเตียง ร้องไห้ แล้วกวางก็ออกมาจากห้องน้ำ แล้วไล่แม่เสียงดัง ออกไป แม่ไม่ยอมออก เพราะแม่กลัวว่าถ้าออกมาแล้วกวางจะไม่ให้แม่เข้าไป แม่กลัวมาก แม่เลยไม่ออก เรื่องเลยบานปลาย แม่ขอโทษ แม่แค่ต้องการที่พึ่งทางใจ เหมือนเมื่อวาน แม่คิดเมื่อวานกวางห่วงแม่ คอยคุยกับแม่ตลอดเวลา แต่วันนี้ทำไมกวางไล่แม่อย่างไม่สนใจว่าแม่เป็นอะไร แม่หาที่พึ่งจริงๆเท่านั้น แม่ขอโทษที่คิดว่ากวางจะให้เวลาแม่ทุกครั้งได้ คงไม่รำคาญหรือรังเกียจแม่ แค่สงสัยว่าเมื่อวานกับวันนี้ทำไมมันคนละเรื่องเลย อภัยให้แม่นะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย